เราเป็นนักบวช บวชมาแล้วก็มุ่งเพื่ออรรถเพื่อธรรม เป็นไปเพื่อความปล่อยวาง เป็นไปเพื่อความลดความละ ละวาง ในความยึดมั่นถือมั่น โดยเฉพาะทิฏฐิมานะความเห็นที่มัน มีอยู่ตลอดเวลา ธรรมชาติจิต ตัวจิตหลงมันเป็นอย่างนั้น หลงในทิฏฐิมานะ ความถือตนถือตัว คำว่าจิตตภาวนาก็คือการอบรมจิตของเรา ไม่มีใครสอน จิตของเราได้ นอกจาก เอาจิตเจ้าของแหละ สอนตัวเองอยู่ตลอด ความโลภโกรธหลงที่มันเกิดขึ้น ทิฏฐิมานะความสำคัญตน มานะเก้าประการเราก็ลองไปศึกษาค้นคว้าดู เราจะปรับ จะแก้ไขก็ด้วย การปฏิบัติทางด้านจิตตภาวนา อบรมจิตของเราอยู่เสมอเสมอเนืองๆ จิตต้องตั้งมั่นมุ่งมั่น ที่จะประพฤติปฏิบัติ เพื่อที่ขัดเกลาจิตใจของเรา ความมุ่งมั่นก็คือตัวสมาธิ ถ้าเราทำ อะไรสักสิ่งสักอย่างถ้าเราไม่มุ่งมั่นที่จะทำ ก็ไม่สำเร็จ แต่ถ้าเรามุ่งมั่นมีความตั้งใจมั่น เรียกว่ารวม กำลังจิตกำลังใจของเราแล้วมันก็มีกำลัง ที่จะ นำพาเราไปสู่จุดหมายปลายทางการเดินทางมันก็ต้องใช้กำลัง เครื่องยนต์กลไก รถยนต์ เรือยนต์ต่างๆก็ต้องใช้กำลังในการขับเคลื่อน จิตนี้ก็เช่นเดียวกัน กำลังขับเคลื่อนของจิตเรียกว่ากำลังของสมาธิ กำลังของศีล กำลังของปัญญา มันต้องเสมอกัน ถึงพร้อม ทั้งสามส่วน ถ้าศีลไม่พร้อม สมาธิ ปัญญาก็ไม่เกิด จะปัญญาพร้อม กำลังศีลกำลังสมาธิมันไม่ได้ มันก็เหมือนกับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ จิตตภาวนามันต้องประกอบสามองค์ประกอบคือศีลสมาธิและปัญญา เหมือนเราเอาจิตของเราสอนจิตเจ้าของ จิตคิดไม่ดีก็สอนมัน จิตนี้อบรมได้ บัณฑิตสามเณรลูกศิษย์พระสารีบุตร ท่านถามพระสารีบุตร จิตนี้อบรมได้ไหม ไปเห็นเขาชักน้ำเข้านา ทำไมเขาเอาน้ำเข้านาได้ น้ำมีชีวิตจิตใจหรือเปล่า พระสารีบุตรก็ตอบว่าไม่มีชีวิตจิตใจ เขาเอาไม้มาถากเป็นล้อเกวียน จากไม้ธรรมดากลายเป็นล้อเกวียน ไม้เนี่ยมันมีชีวิตจิตใจหรือเปล่า พระสารีบุตรก็ตอบบัณฑิตสามเณรว่ามันไม่มีชีวิตจิตใจ เห็นก็ดัดลูกธนู เพื่อให้ลูกธนูนั้นมันตรง ตามพระสารีบุตรอีก ลูกธนูนี่มันมีชีวิตจิตใจหรือเปล่า ทำไมเขาถึงดัดให้มันตรงได้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันไม่มีชีวิตจิตใจ แต่จิตนี่มันมีชีวิตจิตใจ เพราะฉะนั้น จิตนี่จึงสามารถที่จะอบรมได้ สังขารที่ไม่มีชีวิตจิตใจเรายังอบรมมันได้ จิตนี่มีชีวิตจิตใจก็ย่อมอบรมได้ ท่านก็พิจารณาธรรม บัณฑิตสามเณรอายุเพียง7 ขวบหลังจากบวชไปแล้ว8 วันก็บรรลุความเป็นพระอรหันต์ เพราะนั้น ธรรมนี่ไม่ได้เลือกเพศไม่ได้เลือกอายุ ว่าใครแก่ใคร หนุ่มใครเด็ก ไม่เลือกเพศชายหรือเพศหญิง ไม่ได้เลือกกาลเวลาสถานที่ ไม่เลือกเพศของนักบวช จะเป็นนักบวชเป็นสามเณร เป็นอุบาสกอุบาสิกา หรือเป็นแม่ชีพราหมณ์ นะมันไม่ได้เลือกเลย อยู่ที่ว่าใครจะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง การสอนจิตของเราอยู่เนืองๆนั้น ถ้าทำจนชำนิชำนาญแล้วอะไรมากระทบเราก็บอกสอนจิตปรับจิตกับปรับใจของเราอยู่ตลอด จากความตั้งใจมันก็จะเป็นของมันเอง นักภาวนาบางคนภาวนาไปแล้วจิตเกิดความสงบตั้งมั่นเป็นหนึ่ง กำหนดสติรู้อยู่ภายในกาย ไปสัมผัสเวทนาที่เกิดขึ้น เกิดความคิด ที่ไม่ได้จากการคิดนึกปรุงแต่ง ความคิดก็มีสองแบบคิดแบบตั้งใจคิด กับคิดอีกคิดหนึ่งก็คือไม่ได้ตั้งใจคิด ความตั้งใจคิดก็คือการที่เราสอนจิตสอนใจของเรา พอในภาคจิตตภาวนาแล้วมันเป็นของละเอียด จากความตั้งใจไปสู่คิดโดยไม่ได้ตั้งใจคิด เรียกว่าจิตสอนจิต มันสอนของมันเอง สรุปแล้วคำสอนของจิตสอนจิตมันก็ไม่พ้นความเป็นพระไตรลักษณ์ สักวันหนึ่งมันจะแจ้งเข้าไปในตัวมันเอง เรียกว่ารู้แจ้งเห็นจริงในตัวมันเอง มันก็เกิดความรู้โดยไม่ต้องคิด ว่าจิตมัน เห็นถึงความเป็นพระไตรลักษณ์ เห็นถึงความเป็นจริง จากการที่เราสอนจิตสอนใจของเรา จะสอนนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แล้วจากการที่มันสอนจิตสอนใจของมันเอง ไปสู่จิตที่รู้แจ้งเห็นจริงยอมรับตามความเป็นจริง การยอมรับตามความเป็นจริงนั้นมันก็ทำให้จิตเบา สามารถที่จะวาง ในความเป็นตัวเป็นตน ในความเห็นต่างๆ จากหยาบไปสู่ละเอียด ก็จะละเอียดไปเรื่อยๆ การอบรมทางด้านจิตตภาวนาก็จะต้องดำเนินต่อไป มันไม่ใช่หยุดที่ว่าเมื่อจิต เกิดความเห็นลงสู่ความเป็นพระไตรแล้วมันจะหยุดแค่นั้น เราก็ต้องทำให้มากเพียรให้มาก ความเห็นของจิตนะมันจะเห็นถึงความละเอียดไปเรื่อย ละเอียดละเอียดไปเรื่อยการปล่อยวางก็วางในส่วนที่ละเอียดไปเรื่อย เรียกว่าปล่อยวางสังขาร สังขารคือความคิดนึกปรุงแต่งนั่นแหละ สังขารคือสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นแหละ ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับลง นี่เลยในการอบรมทางด้านจิตตภาวนาเป็นอย่างนั้น เมื่อ จิตได้รับการอบรมจนเป็นปกติแล้ว เรียกว่าเข้าถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิและปัญญา การปฏิบัติจึงไม่ได้เลือกกาลเวลาและสถานที่ บางคนก็ มีความเห็นว่าการปฏิบัติก็คือการที่เรามานั่งสมาธิ ด้วยระยะเวลาหลายๆชั่วโมง แล้วก็น้อมเอากำลังของสมาธิมาพิจารณา กายพิจารณาจิต หรือจะเป็นการเดินจงกรม แต่ความจริงการปฏิบัติธรรม สามารถปฏิบัติได้ในทุกอิริยาบถ ไม่เลือกกาลเวลาและสถานที่ หากจิตของคนคนนั้นเข้าถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิและปัญญา เพราะฉะนั้นเมื่ออะไรมากระทบ ท่านเหล่านั้นก็จะปรับจิตปรับใจของท่าน เรียกว่าปรับจิตปรับใจแก้ไขจิต อยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน เพื่อทำให้เกิดความเห็นถูก เห็นถูกก็เป็นไปเพื่อการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น จากหยาบไปสู่ละเอียด จากของภายนอกมาสู่ของภายในคือกายและจิต เพราะท่านจึงไม่เป็นทาสของอารมณ์ เมื่อกระทบด้วยคำพูดก็ดี ด้วยเสียงก็ดีกระทบด้วยกลิ่นก็ดี หรือการสัมผัสทางลิ้นเรียกว่ารสชาติของอาหาร สัมผัสทางกายสัมผัส จิตของท่านก็จะปรับจิตปรับใจไม่ให้จิตเกิดความยินดีหรือยินร้าย ปรับจิตปรับใจเข้าสู่สภาวะความเป็นกลางๆ ความเป็นกลางเนี่ยจิตมันไม่เกิดมันไม่ดับ เพียงแค่รู้อยู่เฉยๆนะคำว่าเกิดดับนั่นน่ะ เรียกว่ามันไม่ไปฝากความยินดีหรือยินร้ายความหมายคำว่าเกิดดับ มันไม่เกิดไม่ดับ จิตก็เป็นจิตอิสระ ทรง สภาพแห่งความรู้ได้อยู่ตลอดเวลา พออะไรกระทบมันก็รู้เรียกว่าสิ่งกระทบนั่นก็เป็นสิ่ง ที่จะใช้ รับสติปัญญา ถ้าเราไม่มีสิ่งกระทบ มันก็ไม่อาจทำให้จิตนี่เป็นจิตรู้ ทำให้จิตนี่มีปัญญาเกิดขึ้น มันก็กลับไปสู่ความเป็นจิตหลงหลงยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่มากระทบแล้วมันปรุงแต่งว่าสิ่งนั้นเป็น สิ่งนี้เป็น จากการอบรมทางด้านจิตภาวนานักภาวนาจะต้องทำอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่เกิดขึ้น จะเป็นอารมณ์หยาบอารมณ์ละเอียด ที่นำไปสู่ความพอใจหรือความไม่พอใจ ท่านจะปรับจิตของท่านอยู่ตลอดเวลา จะยืนเดินนั่งดื่มทำพูดคิดท่านก็ปรับจิตของท่านอยู่ตลอดเวลา ปรับจิตให้เกิดความเป็นกลาง ความเป็นกลางก็คือมัชฌิมาปฏิปทา คือมรรคมีองค์แปด คือศีลสมาธิและปัญญานั่นเอง เมื่อจิตของเรามีแต่ความเป็นกลางอะไรมากระทบจิตนี้ก็ไม่หวั่นไหว อยู่ได้โดยไม่ต้องอาศัยเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ปัจจัยก็คือสิ่งภายนอกที่มากระทบ เราอยู่ในโลกนี้เราอยู่ด้วยสิ่งปรุงแต่งทั้งหมด ที่เรียกว่าเป็นสมมุติที่เราตั้งขึ้นมา คน ที่เป็นฆราวาสทั้งหลายท่านก็มีบ้านมีช่องมีครอบมีครัว นะท่านก็มีสิ่งปรุงแต่งมากมายเหลือเกิน แต่ว่าสิ่งปรุงแต่งเหล่านี้ ทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น แต่นักภาวนาทั้งหลาย ที่เห็นโทษทุกภัย ในการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง ท่านก็ใช้มันให้เกิดประโยชน์ สิ่งปรุงแต่งจะเป็นปัจจัยสี่ ได้แก่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค มันก็ล้วนเป็นสิ่งปรุงแต่ง ท่านก็ใช้มันให้เกิดประโยชน์ แต่ไม่ได้ไปติด นะไปสำคัญมั่นหมายนะ ใช้ไปก็ รักษาใจของท่าน ไม่ได้ปัจใช้ด้วยความอยาก ใช้เพราะด้วยความกังวล นะที่มันจะทำให้เกิดผลต่อร่างกาย เพราะเรามี ความเสื่อมอยู่ในกายนี้ตลอดเวลา ความเสื่อมนำไปสู่ความแตกดับ เมื่อความแตกดับอยู่ต่อหน้าต่อตาเราเรียกว่าความตายอยู่เบื้องหน้า คนส่วนใหญ่ก็จะ เกิดความวิตกวิจารเกิดความเกรงกลัว คือคนเรานั้นไม่อยากตาย ถ้าเราปฏิบัติภาวนาไปแล้ว เห็นความตายอยู่เบื้องหน้าเป็นของธรรมดา นั่นแหละแสดงว่าการปฏิบัติของเรา มันปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเราได้ ท่านเหล่านี้จึงไม่กลัวความตาย ความแก่ก็เป็นความเป็นธรรมดา ความเจ็บก็เป็นความเป็นธรรมดา แม้ความตายก็เป็นความเป็นธรรมดาเหมือนกัน เราปฏิบัติ จิตตภาวนาเพื่อเข้าสู่ความเป็นธรรมดา ให้กายมันเป็นธรรมดาให้จิตนี้มันเป็นธรรมดา วาจาก็เป็นธรรมดา เป็นปกติทุกอย่าง ความเป็นปกตินั้นมันไม่ไปทำให้ตัวเองเดือดร้อน หรือว่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน มันเป็นไปเพื่อการรักษาจิตรักษาใจของเจ้าของอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งใดกระทบท่านก็ปรับจิตปรับใจของท่านอยู่ตลอดเวลา นี่มันเป็นอย่างนี้ นะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติ นะเราก็มองดูเหมือนว่ามันเป็นสิ่งที่ยาก แต่ถ้าปฏิบัติ โดยที่ว่ากำลังของศีล กำลังของสมาธิกำลังของปัญญา มันไม่ได้เกณฑ์มาตรฐาน นะเราก็จะทำให้จิตของเรานั้นหลงได้ เพราะนักภาวนาที่ปฏิบัติไปแล้วหลงไปสำคัญมั่นหมาย มีมากมายเหลือเกิน ปฏิบัติไปแล้วมันได้อะไร ปฏิบัติแล้วถึงอะไรปฏิบัติแล้วไปรับรู้ไปสำคัญ สิ่งที่เราไปรู้ไปเห็นมันทำให้เรามีความรู้สึกว่า ตัวเองนั้นมันเหนือกว่าเขา ปรากฏว่าการปฏิบัติมันไม่ได้เป็นไปเพื่อความปล่อยวาง มันเพิ่มความยึดมั่นถือมั่นเพิ่มกิเลสตัณหาในจิตในใจเจ้าของเพิ่มมากขึ้น นี่นะแต่คนคนนั้นก็มองไม่เห็น เรียกว่ามันกลายเป็นจิตหลงแล้ว เพราะฉะนั้นรากฐานของศีลสมาธิและปัญญาจึงจะต้อง ทำให้เกิดขึ้น ทำให้เกิดความมั่นคงซะก่อน โดยเฉพาะรากฐานของศีลพระเราก็เหมือนกัน นะศีลมีมากมายแต่ก็ต้องระวังรักษา ศีลที่จะเป็นทำให้เราเกิด การละเมิดนะ ที่เป็นข้อ ที่มันมีอยู่ในชีวิตประจำวัน เมื่อผิดแล้วก็แก้ไข ไม่ใช่ผิดรู้ว่าผิดก็ทำอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ศีลมันก็มัวหมองอยู่ตลอด แผลเล็กก็กลายเป็นแผลใหญ่แผลใหญ่ก็ทำให้เกิดการเน่า ท้ายสุดอวัยวะส่วนนั้นก็ต้องถูกตัดทิ้งออกไป ถ้าศีลไม่ดีแล้ว สมาธิมันก็เป็น มิจฉาสมาธิ สมาธิแบบหลงสัมมาสมาธิมันไม่ได้เกิดนิมิต เกิดอย่างสิ่งที่คนเขาเห็นทั่วๆไป สัมมาสมาธิมันมีแต่ความรู้อยู่ภายในจิต รู้อยู่ภายในกาย ไอ้ความรู้นั้นก็เพียงสักแต่ว่ารู้ เป็นสิ่งที่ใช้ในการรับสติปัญญา สิ่งที่มากระทบสิ่งที่ถูกรู้ มันสิ่งรับเป็น สติของเราปัญญาของเรา ถ้าไม่มีสิ่ง ถูกรู้หรือสิ่งที่มากระทบมันก็ไม่ทำให้สติปัญญาของเรา มีความเจริญงอกงาม เพราะนั้น การปฏิบัติธรรม จะทำให้เกิดสติสัมปชัญญะ ท่านจะต้องวางรากฐานของศีลของท่าน นะศีลมีแล้วจะนำไปสู่สมาธิ นะสมาธิมันจะเป็นสมาธิได้ ศีลจะเป็นศีลได้มันก็ต้องฝึกสติ ฝึกที่จะให้จิตมันควบคุมตัวมันเอง ฝึกให้มันควบคุมร่างกายฝึกให้มันควบคุมคำพูดของเรา สติถ้าว่าไปแล้วจึงกลับกลายมาสู่ความเป็นพื้นฐาน ของศีล กลับกลายมาสู่เป็นพื้นฐานของสมาธิ นะ มันกลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ย นะศีลเบื้องต้นนะเราก็ต้องพยายามรักษาให้ได้ นะจะรักษาได้มันก็ต้องใช้กำลังของสติ นะจะเป็นสัมมาสมาธิได้ก็ต้องใช้กำลังของสติ มันเอื้อเฟื้อต่อกัน สติจึงมีความสำคัญ ผู้มีสติต่อเนื่องหรือว่ามี ธรรมปรากฏอยู่ต่อเนื่องตลอดเวลา นะธรรมก็เป็นธรรมดา ธรรมก็คือความจริงที่มันเกิดขึ้นอยู่ในจิตในใจของเราเนี่ยแหละ ไม่ได้เกิดนอกจิตนอกใจของเรา แล้วก็โอปนยิโกคือน้อมธรรมที่รู้ที่เห็นนั้นน้อมมาพิจารณา ลงสู่ความเป็นพระไตรลักษณ์ มันจะกลับกลายเป็นปัญญา ที่เป็นไปเพื่อความปล่อยวาง วันนี้พูดให้ท่านทั้งหลายนะ พอเป็นคติเตือนใจแล้วน้อมไปประพฤติปฏิบัติกันต่อ นะสมควรแก่เวลานะขอยุติการบรรยาย